แจกสูตรไส้สังขยาใบเตยไว้ทำไส้ขนมต่างๆค่ะ สูตรนี้หวานหอมนุ่มละมุนอร่อยมากๆ แล้วก็ทำง่ายไปทำกันค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดเตานะคะ ไข่ไก่เบอร์สาม สี่ฟอง น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา แป้งข้าวโพด สี่สิบ กรัม กะทิ สามร้อยมิลลิลิตร ให้แบ่งใส่เล็กน้อยก่อน แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีๆก่อนนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ก็ใส่กะทิที่เหลือนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร วันนี้เบลใช้เป็นผงใบเตยนะคะ ผงใบเตยที่เบลใช้เป็นยี่ห้อกรีนค่ะ ใช้ทั้งหมด สอง ช้อนชาตักพูนนิดๆนะคะ ถ้าใครไม่ใช้ผงใบเตยนะ ให้เปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำใบเตยนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เปิดเตาได้เลยค่ะ พอผงใบเตยเขาโดนความร้อนเดี๋ยวเขาก็ละลายเองนะคะ เขาจะเริ่มข้นเหนืดขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ พอเขาได้เนื้อประมาณนี้เป็นเนื้อที่ใช้ได้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆปิดเตาได้เลยนะ พอเราปิดเตาแล้วนะคะ ให้คนแบบไม่เปิดเตานะ อีกสามนาทีค่ะ จะเห็นได้ชัดว่าตอนที่เราปิดเตาเนี่ยเนื้อเขาไม่ได้เนียนเลยนะคะ แต่พอเราคนตอนปิดเตาสามนาทีเนี่ยเนื้อเขาจะเนียนขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะละมุนขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ไส้สังขยาใบเตยสูตรนี้ใช้ทำไส้ซาลาเปาได้ ไส้โตเกียวได้ ไส้ขนมปังได้ หรือว่าไส้ขนมอื่นๆก็ใช้ทำได้เหมือนกันค่ะ เป็นไส้สังขยาใบเตยอเนกประสงค์เลยนะคะสำหรับวิธีเก็บเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ได้นาน สามถึงห้า วัน ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ค่ะ